หันทางนี้พูดคุณผู้ชม วันนี้เขามีงานค่ะมีคอนเสิร์ตวงกระท้อนเขาชวนธัญญามาธัญญาก็เลยมาค่ะ เอารางวัลมาแจก นี่ เห็นไหม มีสวัสดีค่ะคุณผู้ชม เราอยู่ที่ร้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชม
อาหารไทยนะคะ
15 ชุดเท่านั้นเองอยากให้ช่วยๆกันสักคนละชุดชุดละ20ค่ะอย่างละ 10นะคะ
ชุดเท่าไหร่ครับ ชุดละ 20 เหรียญ
ช่วย หรือจะมีแฟนที่หุ่นดีอย่างฉัน สวดทรงนี้ลูกครึ่งแบบอเมริกัน เปลี่ยนสไตล์ทุกวันนำแฟชั่นให้ทันสมัย
เอาขอเสียงกรี๊ดหน่อย
โอ้โหตรงนั้นเลยดีกว่าเฮ้ย ถามจริงๆเธอมองฉันมีอะไร มองที่ใจ มา เธอนั่นนา เรียกฉันว่าอะไร ก็แม่ชื่อแค่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันล่ะเนี่ย แหวน กระเป๋าของก็ได้ ไอ้คำว่าน่ากลัวเดียวจึงทำให้คนเดียวคนเยอะ แล้วสองสาวนี่มายืนด้านข้างคนละข้าง
เอาได้
แล้วเดี๋ยวเปิดเพลงหญิงลีแล้วดูซิว่าใครจะรูดเสาได้สวยที่สุดมีรางวัล มีรางวัลให้อ้าวเริ่ม
นี่มันยังไม่ลูกเลยมันจะมาแล้วอ่ะ ไอ้พี่มันนิ่งแต่ลูกพี่มันยังไม่นิ่งเลยสิ
โอ้ย
เอาลองดูลองดูลองดู
อ้าวนี่นะช่วยดูด้วยนะว่าให้คะแนนคนไหนเยอะที่สุดไปดูนะ โอ้ย ชะชะวิวิวิโอ้โห
<laughs>
ตื่นเยอะๆหน่อยนะนางมาชุดนี้ได้ยังไงปกติไม่ใช่นะ
อ๋อตอนนี้กำลังมีเปิดสปาสาขาใหม่
เอาให้ดังทั่ว LA ไปเลยมาชุดนี้
ตอนนี้เปิดร้านสปาอีกร้านหนึ่งใหญ่มากแล้วก็สวยด้วยนะครับเจ้าของก็สวยร้านก็สวยนะฮะ อ่ะ สวยตลอดถูกต้อง
59 ค่ะ
โต๊ะนี้อีกแล้วครับผม ของคุณใหญ่มากนะฮะ 8 มิติสักคิ้ว8มิตินะครับ
ขอบพระคุณพี่ธัญญานะคะ
อันนี้ มูลค่า225เหรียญครับ
เอาลึกๆล้วงลึกๆ
หมายเลข24ครับ ใคร
เชิญพี่ตุ๊กไฮเนเก้นนะคะ
พี่ติ๋วบอกว่า
เด็ก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาจะให้สักคิ้วพี่จะไปสักอะไรอ่ะ
อันนี้
โอเค
ลด 50% คือสักข้างเดียว
ต่อไปเป็นรางวัลที่1ครับมูลค่า450เหรียญสัก2คิ้วนะฮะ2ข้าง เมื่อกี้ 50% สักข้างเดียว อันที่1ครับรางวัลที่1 450เหรียญนะครับมูลค่า
ดูหางบัตรด้วยนะ
แก่หมายเลข วันที่3นะครับพบกับกระท้อนรางวัลที่1ครับเป็นบัตร gift card สัก8 6มิติสักคิ้ว6มิตินะครับได้แก่หมายเลข วันนี้ครบรอบ2ปี ของ Siri Thai Cusine นะครับหมายเลข15ครับผม
หมายเลข15
15เดี๋ยวบอกจับไป
หมายเลข 15ค่ะดูดีๆนะคะ
มาแล้วมาแล้ว พี่เขาลุกมาแล้ว เจอครับพอบอกได้บัตรสักคิ้วปั๊บพี่ก็ถอดแว่นเลย
หมายเลข 15หมายเลข15
ตั้งใจจะ
450เหรียญโอ้มาโต๊ะสุดท้ายด้วยโชคดีมากเลย
เดี๋ยวคุณธัญญามอบเลยครับ
โต๊ะพี่ขันทองสองฝั่งโขงนะคะ โอ้มารับรางวัลเลยค่ะ
ขอดูหางบัตรนะ โอเคครับเบอร์ 15รับบัตรรับรางวัลเลยครับ
ค่ะเพิ่งมาค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ธัญญาขอบคุณมากค่ะพี่ธัญญาขอบคุณค่ะ
คุณแนนซี่ครับมีอะไรจะกล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติครับเนื่องจากโอกาสครบรอบ2ปีในวันนี้ครับ
ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
เหรอ
มากันตลอดเลยนะคะขอบพระคุณมาก
ก็ยังคบอยู่ยังคบถ้า
ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ
Bye bye. Oh my God.
เป็นไงบ้าง
So I have to find the light. Oh,
เอ อ
hey, so far. สวัสดีครับคุณผู้ชม Oh my God.
สนุกไหม
So full. Okay.
So full
อิ่มมาก
อิ่มมากง่วง มาก
Have fun. So much fun. Have a lot of fun.
So much fun ฟังเพลงลูกทุ่งนะคุณผู้ชมค่ะ
Yes. Yeah. And I give a big hug to the girl, the singer, who's the yeah.
เออกระท้อนค่ะผมกระท้อนกระท้อน แล้วก็
Yeah.
นักร้องชื่อเก่งธัญญาก็ไม่รู้จักนะ
She good
เพราะเขาเป็นรุ่นหลัง
voice. Oh, she sings so good.
ใช
She sings so good.
่
Yeah.
แล้วตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ Time to go home say bye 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 good night ค่ะสวัสดีค่ะ
Yeah. Okay, go home. Sleep. <laughs> Bye. สวัสดีครับ Bye bye.
Find the light later
Bye, the light.
bye.